กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่าน ผมรองศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณให้กระทรวงกลาโหม ฉายาบาทาบำบัดก็พาพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวที่บางแสนนะฮะเดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศบางแสนนะพ่อแม่พี่น้องนี่ ทะเลสวยงามนะฮะเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ นะพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศ ยามเย็น วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 นี่บรรยากาศนะฮะ นี่ สวยงาม อ้าว เดี๋ยวจะให้ พบกับ สาวที่ผมพามานั่งเที่ยว นะฮะ วันนี้หนีเมียมาพาสาวมา เที่ยวบางแสนอย่าไปบอกเมียผมนะครับ เดี๋ยวเมียผมรู้เนี่ยผมอันตรายมาก หนูจ๊ะหนูจ๋า หนูจ๊ะหนูจ๋า นี่หนูจ๊ะหนูจ๋า นี่เมียผมครับ รอง ศาสตราจารย์ดร.อ้อพลังจิตนะวันนี้ผมก็มานั่งกิน นี่ โซยไปเรียบร้อยแล้ว1 ชิ้น เดี๋ยวเก็บไปกินอีก นี่ อยากจะรู้คืออะไร กระเพาะปลา <laughs> มาทีไร นี่เรียกถนนคนเดินฮะผมก็ต้องมากินกระเพาะปลาทุกที เพาะปลา เดี๋ยววันนี้ก็จะไปหาของกินไปเรื่อยเปื่อย นะฮะพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงครับบรรยากาศ เป็นยังไง วิวทิวทัศน์เดี๋ยวชมอีกวิวอีกชมวิวอีกนี่ นี่น่าสวัสดีนะครับทักทายพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับเอาล่ะ นะฮะเนื่องจากผมทำงานรัฐวิสาหกิจนะครับมันจะหยุดก็คือเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ผมก็ชอบมาต่างจังหวัดเนี่ยแหละนะฮะไปนู่นไปนี่พาเมียไป เที่ยวเรื่อยเปื่อยนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะมาทะเลบ้างนะฮะ ไม่บางแสนก็พัทยานะฮะ หรือก็ไปต่างจังหวัดเรื่อยเปื่อยไปนะฮะทักทายพี่น้องทุกคนนะครับ นะฮะ นี่มาทักทาย อ้าวนะฮะพี่ธัญเทพน้องทอมมี่ นะฮะ นะบรรยากาศนะ สวยงามนะฮะ นี่เขาจะมีเวทีนะฮะพ่อแม่พี่น้อง เวที ทำอะไรนะจันอ้อเวทีอะ ต่อยมวย มีศึกมวยนะฮะเนี่ย นู่นเวทีนู่นฮะ นะฮะไกลๆนู่นเขาจะมีต่อยมวยกันวันไหนนะ พรุ่งนี้แล้ว ชิงแชมป์นะพ่อแม่พี่น้องก็มาเที่ยวที่บางแสนก็ มาดูต่อยมวยนะฮะมาดูต่อยมวย นะฮะ มีต่อยมวยกันนะฮะ นี่นะฮะ ดูทะเลดีกว่านะฮะ บรรยากาศเสียงคลื่น นะฮะ อันนี้เดี๋ยวให้ชมแวบๆที่ถนนคนเดินนะฮะ แวบแวบหนึ่งนะฮะมาฮะ แวบหนึ่งถนนคนเดินนะฮะนี่แวบหนึ่ง นี่นะฮะ บรรยากาศดีไหมฮะพ่อแม่พี่น้องสวัสดีนะฮะพี่ปัวนะครับก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันทุกคนนะฮะ นะถ้าพ่อแม่พี่น้อง นะท่านใดนะฮะที่ ต้องการให้ผมดูหมอนะดูหมอ ดูหมอนะฮะดูหมอ ดูหมอ สักยันต์ลงหน้าทองนะฮะ นะฮะ ดูหมอสักยันต์ลงหน้าทองหรือพ่อแม่พี่น้องที่เชื่อว่าป่วยจากเจ้ากรรมนายเวรโดนคุณไสยคนไสยศาสตร์ผมช่วยฟรีนะฮะช่วยฟรีมาจนอายุผม52แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็นัดคิวล่วงหน้าผมก่อนนะบางทีผมไม่อยู่ไปทางจังหวัดนะมือถือผมก็รู้นะนี่ติดตามผมได้ใน YouTube Facebook นะฮะ TikTok Instagram นะฮะ ได้หมดเลยนะฮะพิมพ์ว่าดร.เอพลังจิต หรืออาจารย์เอตาทิพย์อ่ะเอาดร.เอพลังจิตดีกว่านะฮะเพราะบางอันก็จะส่วนใหญ่จะใน YouTube จะเขียนว่าดร.เอพลังจิตภาษาไทยนะฮะก็คนเดียวกันนะดร.เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ บาทาบำบัด คนเดียวกันนะฮะ ปัจจุบันผมอายุ52แล้วนะผมไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรงไม่ต้องผ่าตัดไม่ต้องทำศัลยกรรมเสริมหน้าเสริมตาปล่อยธรรมชาติเลยนะฮะ เคล็ดลับการดูแลร่างกายของผมนะฮะ บอกให้พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องอย่าไปทำนะอันตรายมากนะฮะ กินตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ กินตลอดเวลาเนี่ยนะฮะ นะกินไปเลยกินตลอดเวลาดูที่มันจะป่วยไหม อันนี้พูดเล่นนะฮะเอาเป็นว่า ผมมีตัวช่วยผมนะฮะตัวช่วยผม เอาเป็นว่า ก็ไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์มาเอา เดี๋ยวเข้าไปดูใน Facebook ได้นะฮะหรือว่าเดี๋ยว ผมจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เดี๋ยววันหลังค่อยแนะนำดีกว่านะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตาเมืองมหาเศรษฐีนะฮะ กระปุกหนึ่งก็200 บาทนะฮะมี100แคปซูลนะมี100แคปซูลนะ1แคปซูลนะครับ600 มิลลิกรัมนะฮะ เอาก็ ถ้าสนใจก็ค่อยโทรมาหาผมกับภรรยาได้มือถือผมนะ 087 450 0111 มือถือภรรยาผม 082 450 9991 อ้าวมาดูบรรยากาศก่อนนะครับมาดูบรรยากาศต่อไปก่อนนี่นะฮะบรรยากาศนะฮะ เดี๋ยว อ้าวล่ะนี่ดูทะเลต่อ นี่เห็นไหมฮะพ่อแม่พี่น้อง นะครับ เจ็บป่วยคิดถึงผมนะผมยินดีช่วยฟรีบ้านผมอยู่ที่ตรงข้ามบิ๊กซีแจ้งวัฒนะนะฮะ แล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมไป เมืองมหาเศรษฐีชัยนาทผมซื้อที่ดินไว้ นะ11 ไร่กว่ากับภรรยาผมเนี่ยเป็นชื่อ2 คนรวมกันเนี่ยนะฮะ ผมสร้างศาลไว้แล้วศาลทุกศาลเลยนะฮะที่ผมตั้ง นะฮะ ที่ผมได้รับความเมตตาจากปลัดกระทรวงกลาโหมนะให้ตั้งศาลท้าวเวสสุวรรณเนี่ยประจำกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมตั้งที่ของผมเนี่ยก็จะมีศาล ท้าวมหาพรหมพญายมราชใช่ไหมท้าวเวสสุวรรณ นะพระภูมิเจ้าที่อุ้ยหลายศาลเลยเข้าไปเลยเมืองมหาเศรษฐีพิมพ์ใน Google นะฮะพิมพ์ว่า ดร.เอพลังจิตพามาชมเมืองมหาเศรษฐีชัยนาทนะฮะเข้าไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเอาแตงโมไปด้วยนะ แตงโมสักลูกหนึ่งหรือ 2-3 ลูกก็ได้ผ่ากลางแล้วก็น้ำแดงแฟนต้าขวดใหญ่หน่อยนะฮะแล้วก็ไปถวายพ่อพญานาคแดงก็อีกอยู่อีกมุมหนึ่งในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะฮะอยู่เหนือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะต่อไปจะสร้างกุมารทองแล้ว กุมารทองเนี่ยกุมารทองผมจะ บรรจุ นะฮะกุมารทองรุ่นแรกรุ่นหล่อโบราณเลยหลวงพ่อกวยไปใน3 องค์เลย3 องค์ในองค์กุมารทองใหญ่เนี่ยนะฮะไปไว้เนี่ยนะฮะ ก็จะสร้างเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องไปขอ พรทางด้านลอตเตอรี่นะฮะไปขอ เปิด24 ชั่วโมงนะพ่อแม่พี่น้องเข้าไปดูพิมพ์ใน Google พิมพ์ดร.เอพลังจิตพามาชมเมืองมหาเศรษฐีชัยนาท นะฮะก็จะไปถึง เมืองโบราณบ้านคูเมืองอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีฝั่งตรงข้ามนั่นแหละนะฮะ ตามที่ ผม ขึ้นรถพาไปเลยนะฮะแต่ฝั่งตรงข้ามประมาณกิโลหนึ่งมันก็ถึงแล้วนะฮะพ่อแม่พี่น้อง นะฮะ ก็เป็นที่ดินนะฮะเป็นโฉนดที่ดิน นะผมภรรยาเนี่ยนะฮะ11 ไร่กว่านะฮะเปิด24 ชั่วโมงเลยแล้วก็มีที่ชะอำอีก2 แปลงนะฮะ ที่ เขาเรียกอะไรนะหนู ชะอำเขาเรียกอะไรที่เราไปซื้อไว้
เซ็นทรัลแลนด์ชาเล่
เซ็นทรัลแลนด์ชาเล่ชะอำอีก2 แปลงนั้นนะผมก็สร้าง ศาลไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องไปไหว้ได้พ่อแม่พี่น้องที่จะไปอยู่ตรงชะอำนะฮะใกล้ชายหาดประมาณสัก7 กิโลเอาละมาคุยกันต่อมาคุยกันต่อนะฮะคิดถึงพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญนะฮะเคล็ดลับต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับผมบอกหลายรอบแล้วนะพ่อแม่พี่น้องนะเคล็ดลับการที่ผม สุขภาพแข็งแรงเนี่ยนะฮะตั้งแต่หนุ่มยันแก่เนี่ยอายุ52เนี่ยนะฮะเคล็ดลับของผมเนี่ยจะบอกให้ก็คือจดเลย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 จด ต้องจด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 นั่นนะ เอาไปกระดาษมายังกระดาษปากกามายังจำไว้เลยนะขมิ้นชันขมิ้นชันเนี่ย ขมิ้นชัน1 กำมือนะฮะ ขมิ้นชันเป็นขมิ้นส้มนะไม่ใช่ขมิ้นสี ไม่ใช่ขมิ้นอ้อยนะขมิ้นอ้อยสีเหลืองขมิ้นชันสีส้ม1 กำมือ แล้วก็ขิงแก่1 กำมือ นะฮะแล้วก็ลูกมะกรูด1 กำมือนะฮะ เขาเรียกอย่างละ1 ส่วน1 ส่วน1 ส่วนนะแล้วก็ดอกเกลือดอกเกลือนี่จะอยู่ที่สมุทรสงครามสมุทรสาครใน Google ในเดี๋ยวนี้ใน Lazada ในอะไรอ่ะ Shopee ก็ซื้อได้นะฮะพวกดอกเกลือก็น่าจะมีขายตามทั่วไปอ่ะนะฮะแล้วก็ดอกเกลือก็ใส่ไปหน่อยนึง แล้วก็ใส่ในเครื่องปั่นผลไม้นะฮะเอาน้ำเติมปั่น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 แล้วเก็บเข้าตู้เย็นเลยเอามากินเรื่อยกินบ่อยๆกินน้ำไม่เยอะนะฮะ แต่ว่าก็ว่าไปนะช่วงโควิดเนี่ยนะฮะผมไปเที่ยวตลอดเลย เที่ยวทุกที่นะแล้วผมก็ไม่เคยเป็นโควิดสักทีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่พี่น้องดูสุขภาพร่างกายผมเนี่ยสารรูปผมเนี่ยนะฮะ อายุ52จะไป53แล้วนะฮะตั้งแต่หนุ่มยันแก่ก็ยังไม่เห็นเจ็บไม่เจ็บไม่ป่วยกินตลอดเวลานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเคล็ดลับผมบอกไปแล้วนะกินบ่อยๆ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 นะ หรือถ้าขี้เกียจทำนะ ผมมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะฮะตาเมืองมหาเศรษฐีก็จะมี ขมิ้นชันผสมผงขมิ้นชันผสมผงมะกรูดและ ผงแตงกวานะฮะอันนี้ผมขายกระปุกละ200นะฮะแต่ว่าสรรพคุณเป็นไงเข้าไปดูใน Google เองเพราะมันพูดไม่ได้นะฮะพูดมันจดอย.แล้วนะฮะแต่ว่าเขาห้ามโฆษณาเกินจริงนะฮะเอาเป็นว่า1กระปุกมี100แคปซูลนะฮะ1แคปซูลเท่ากับ600มิลลิกรัมนะฮะ ก็ได้ป่าวิโรจน์นะฮะ เขาเรียกว่า ป่าวิโรจน์นี่ก็ อยู่ที่สระบุรีโรงงานอย่างดีเลย นะ โรงงาน หนู โรงงานพันแสนไทยแลนด์99ใช่ไหม
แสน เก้าจะไป
นั่นแหละพันแสนของป่าวิโรจน์นี่แหละนะฮะจะอยู่ในกระปุกผมนะอยู่ใน จะพิมพ์ไว้ในกระปุกเลยแล้วก็มีเลขอย.เรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวเสริมของผมนะฮะสำหรับท่านที่ขี้เกียจทำสมุนไพรเองนะฮะ เอาเป็นว่า นะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะพี่ปิวด้วย พี่นิวดนด้วยนะฮะวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศ บางแสนนะฮะบรรยากาศเดี๋ยวถ้ามืดกว่านี้เนี่ย เราจะไม่เห็นวิวทิวทัศน์นี่นะฮะโอ้โหเป็นยังไงฮะ นี่ทะเลสวยงามนะทะเลสวยงาม ทะเลสวยงาม เอาเดี๋ยวให้ชมทะเลอีกนะฮะ อ้าวนี่ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคนเดินพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมมาเดินถนนคนเดินนะมีของกินเพียบมีเสื้อผ้านะฮะ แล้ว นี่ ทะเลทะเล นะ เสียงทะเลนะฮะ นี่นะฮะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ อยากจะพักผ่อนคลายสมองก็แนะนำบางแสนนะ มาเที่ยวใกล้ๆจากกรุงเทพนะฮะขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะฮะ โอ้นะฮะ สวัสดีนะครับพี่นิวดนนะฮะโอ้น่ามาเที่ยวพี่นะฮะมาพักผ่อนสมองนะฮะ พักผ่อนสมอง นะฮะนี่นะ นี่สวยงามเห็นไหมฮะเปิดไฟกันแล้วนะฮะ เปิดไฟกันแล้วสวยงามสวยงาม สวยงามสวยงาม สวยงามเห็นไหมฮะ พี่น้องสวยงามไหม นี่ นี่นะฮะ บางแสนก็มีตลาดจตุจักรอีกนะพี่น้องนะ เนี่ยถ้าพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวก็จะมีตลาดจตุจักร แล้วก็หนู เขาเรียกอะไรนะปาร์คอินใช่ไหม
ที่นี่เหรอ
ปาร์คอินอ่ะอยู่นี่
อ๋อบางอินมีวัน ไม่มีวัน
เขาเรียกปาร์คอินอ่ะ
เสาร์อาทิตย์
ปาร์คอินก็เป็นตลาดเนาะ ตลาดแล้วก็มีอะไรนะตรงนั้นอ่ะตลาด อะไรตลาด แล้วก็มี ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะของกินเพียบเลยนะฮะ โอ้เนี่ยพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวเนี่ย แล้วก็จะมีเที่ยว เขาสามมุกนี่เจ้าแม่เขาสามมุกนะฮะ ขึ้นไปเลยขับรถขึ้นไปได้เลยมีลิงนะฮะเราก็ให้อาหารลิงนะฮะแต่อย่าพาลิงกลับบ้านนะ พาลิงกลับ เอาละพ่อแม่พี่น้อง พอหอมปากหอมคอนะวันนี้ก็ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านร่ำรวยปลอดภัยสุขภาพดีและมีความสุขตลอดไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย